สีดำนะครับ เปิดมาในมสวนำก่อนนะครับ2-0มาแล้วครับ2-2โอ้ยหลบไปไม่พ้นแล้วครับไม่มีการฟาวล์โต้กลับมาเป็นของทางแบนวัดแล้วชอปเปอร์หยุดยิง3คะแนนลูกนี้เรียบร้อยได้ครับกนภพให้ออกมาที่พีรพล ให้มาพลาดโดนตัดได้โดยจิตรพลโสรสดีดคืนออกมาถึงนราธิปซ้ายสุดมีจิตรพลหลอกหนึ่งจังหวะลุยเข้ามาตรงกลาง jump shot หยอดมาให้กับทาง คนเดิมเลยครับอานัท จิตรพลโตเวโร จโอ้โห เอาหลุดอีกแล้วเรียบร้อยครับ เนื่องจากโรงยิมกกทตรงนี้นะครับเป็นโรงยิมที่ด้านข้างหนึ่งจะเปิดโล่งนะครับเลยมีแสงเข้านะครับ แต่ว่าก็ไม่รบกวนสาย พลดอน ให้มาที่เจมส์ตวัดมาด้านในพลาดครับโดนตัดได้แล้วโตกลับมานาราทิพย์ 1-1 กับพลาดอนครับโอ้คนละไซส์ครับ พลโยกหลบเข้ามาด้านในแล้วขึ้นซ้ายไม่ผ่านมือนาราทิพย์ครับ จิตรพลพาบอลขึ้นมาเร็วเลยออกมาทางขวาทักคามินอีกลูกหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วพลพลต้องยิงแล้วครับ สั้นเกินไปโตกลับขึ้นมาเร็วด้านหน้านาราทิพย์โดนจิ้มหลุดออกหลังไป ในชุดนี้นี่ยังซ้อมกันมาไม่นานเท่าไหร่นะครับน่ากลัวเลยครับอ้าวแย่งบอลได้ครับจิตรพลไม่มีเลครับยิง3คะแนนลงไปเลยครับโอ้3คะแนนชัวร์กว่าเล ลุยเข้าไปด้านในเบจีให้มานาราทิพย์นาราทิพย์เล่นไม่ได้คืนกลับมาจิตรพลลุยเข้ามาด้านในแล้วหลอกหนึ่งจังหวะก้าวขาวางเองโอ้โหสเต็ปเหนือจัดเลยครับลูกนี้ชนะ1-2ครั้งตัวปล่อยโดนบล็อกแล้วโต้กลับลูกนี้ ทักขมินจ่ายบอลกลับหลังมาให้ชอปเปอร์ได้ครับโอ้โห แก้สถานการณ์ได้ดีมากที่จิตรพลครับ ให้มาด้านหลังโอ้โหจ่ายบอลข้ามคนสวยมากครับอนัสวีจับบอลไม่ติดธวัชชัยคว้าได้ให้มาที่จิตรพลด้านหน้า2-1ขวามาแล้วธวัชชัยวางซ้ายโอ้โหจิ้มนิดหนึ่งแล้วทาคามินขโมยมาได้สะบัดออกมาด้านหน้ารูเบนให้มาด้านบนมีจิตรพลลองอยู่แล้วยิงสวนเลยลูกนี้3คะแนนโอ้โห มาครับ ทักคามินหยุดแล้วยิงเองทันทีลูกนี้ไม่ลงจังหวะ rebound แย่งกันอยู่ผู้ที่นันคว้าไม่ได้ให้มาที่ทักดนัยโดน steal ไปโดยจิตรพลยังยิงไม่ได้ครับเหลือ1นาที shot clock 10 วินาที บุญออกมาทางขวาใช้ตัวบังไว้แล้วเอาหลุดครับโอ้โห พะวงแต่จิตรพลจะจ่ายครับ ลูเบนบล็อกได้ปัดมาเข้าทางทักมินด้านหน้าโสรถมาทางซ้ายแล้วตรงกลางลูเบน โอ้โหระบบ นัด เปิดออกมาให้ชอปเปอร์จิตรพลโตเวโรจน์ 6 คะแนนแล้วครับใน quarter นี้ของทางวัฒนาสุทธิสิน อ้าวเปิดมาด้านในหลุดแล้วครับทักขมินอีกแล้ว assist จังหวะปอดบันมอแล้วส้มหล่นเข้ามือครับอ้าวโดน steal อีกครับจิตรพลโตเวโรจน์ลอยขึ้นมาแล้ววางเองเรียบร้อยเลยครับ เกมรับดีเหนียวแน่นมากครับแบนวัสแลม หมายเลข51ได้อีก2คะแนนครับ กบชมเกมกันต่อครับโอ้โหจ่ายมาสวยมาก กระดอนกลับหลังมาให้กับ ธนวินโดนลุมครับแล้ว แย่งบอลมาได้ เอาตัวรอดมาได้สวยครับจิตรพลโตเวโรจน์ลากขึ้นมาเร็วเลยครับหยอดมาด้านในรูเบนค้างตัวยิง ให้มาธวัชชัยสุขทัพสะบัดคืนออกมาสุดท้ายมุมมีเมจิกทักขมินสิริจริยาพรครับ หลุดมือครับ สะบัดโอ้โหสวยมาก นี่ขนาดแก้สถานการณ์นะครับ บอลหลุด ข้ามฟากมาจิตรพลโตเวโรจน์นี่แหละครับใช้2จังหวะเท่านั้นแหละครับคำเป้าจะ หลุยเข้ามาด้านในขึ้นขวาไม่ลงปัดมาเข้ามือโสรสทักขมิน สะบัดขึ้นกลับมาโอ้โห เริ่มเข้าขากันมากขึ้นแล้วนะครับ เปิดบอลด้านหน้ามาเร็วเลยรูเบนโอ้โหเนี่ยครับ quarter แรกดิรูเบนทำไป18คะแนนแล้วนะครับชอปเปอร์ดัดบอลได้อีกครั้งหนึ่งถึงจังหวะที่หนึ่งแล้วยิงไกล3คะแนนโอ้ มัน สะบัดข้ามมาพลาดนะครับโดนชอปเปอร์ตัดได้หลุยมาเลยครับชอปเปอร์แล้วขึ้นเองง่ายๆเลยครับ แข็งแรงกว่านะครับชัดเจนมากครับสะบัดมาติดมือรูเบนต่อมาที่จิตรพลโตเวโรจน์ ดึงจังหวะอยู่ด้านในครับให้มาตรงกลางรูเบนยกหลบมาสวยขึ้นวาง ไม่มีใครจับลองปืนอีกทีและเรียบร้อยแล้วครับโอ้แบบนี้ถ้าไม่มีใครจับก็โดนแล้วครับทั้งสองทีมนะครับไม่ได้เร่งจังหวะกันมากนักนะครับ ตัดได้อีกครั้งครับทางจิตรพล พาบอลขึ้นมาตรงกลางสะบัดออกขวาไปและเรียบร้อยแล้วครับทัคมินสิริจริยาพรครับธวัชชัย สะบัดออกมาด้านหน้าให้ทัคมินซ้ายสุดมีช็อปเปอร์รออยู่ครับเรียบร้อย จิตรพลโตเวโรจน์ ข้ามฟากมาถึงจิตรพล floater เรียบร้อยครับ ขึ้นมาทางขวาออกมาทางซ้ายครับให้กับชอปเปอร์จิตรพลเคาะหาจังหวะจะเข้าด้านในสะบัดมาตัวหลังสวยครับทัคมินแต่ยังเล่นไม่ได้คืนออกมาชอปเปอร์หลอกหนึ่งจังหวะแล้วยิงเอง3คะแนน มาแล้วครับโสรส ให้มาที่จิตรพล ลุยเข้ามาด้านในแล้วหลอกหนึ่งจังหวะยิงเองลงไหมไม่ลงครับมา วันนี้ทะลุทะลวงทางจิตรพลโตเวโรจน์ ลูกแรกลงไปครับ ลูกที่2ก็ลงครับ9เท่ากันแล้วครับชุดอิดขึ้นนำ ต้องมาดูทางแบนวาร์นะครับจะไล่ยังไงครับเอ้าจิตรพลโตเวโรจน์โล่งครับแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห เปิดมาพลาดนะครับ ทางพนุเดชแล้วโตกลับมาคืนจิตรพลโตเวโรจน์คนเดียวโล่งๆและเรียบร้อยครับโอ้โห ไม่ได้ดึงมันตึงเองอีกแล้วครับ เห็นช่องลุยเข้ามาด้านใน baseline แล้ว jump shot ยิงเองลูกนี้ไม่ลงจิตรพลเก็บบอลได้ครับลากขึ้นมาทางขวาเอาจ่ายมาทะลุด้วยครับโอ้โห สวยจริงๆครับจะให้ใครครับมาที่พีระเชษฐ์ออกขวามาชอปเปอร์ยิงเร็วทันทีเรียบร้อยครับโอ้โห ลูกที่4ครับ จิตแรกเหลือ33วินาที โสรส ชอปเปอร์โอ้โห โสรสชอปเปอร์ถึงทัคมินเร็วมาก 4:59 ครับไล่ตามขึ้นมา ก่อนหมด quarter 3นี่ต้องไล่เหลือหลักเดียวให้ได้สนุกแน่ๆครับ ชอปเปอร์ หาทางซ้ายสุดพีระเชษฐ์คืนกลับมาจิตรพลโตเวโรจน์โล่งโล่งโอ้โห ชอปเปอร์ โอ้โห killer pass สุดๆครับ คนรับก็ไหลไปสวย ยิงไกลเลยครับโอ้โหจิตรพลโตเวโรจน์วันนี้ในการยิงเวลายังเหลืออีกเยอะนะครับมีโอกาสเอาแต่เกมรับหลุดครับโอ้จ่ายมาให้กับรูเบนขึ้นง่ายเลยครับโอ้ยังได้ครับดาราจารุวัฒน์แล้วโตกลับมา fast break ลูกนี้ขึ้นขวาเขาดูนี่ครับ ระหว่างโต้กลับมา หลุยเข้ามาด้านในแล้วชอปเปอร์ให้มาที่พีระเชษฐ์3คะแนนครับโอ้โห นานๆยิงที แวนเวิลด์นะครับไพรัสเสกธีระลงมาในสนามนะครับ FC ก็เลยกรี๊ดนะครับ มาถึงได้บอลเลยครับแล้วให้มาแวนเวิลด์โอ้โห ดึงจังหวะออกมาโอ้โหจะบัดไปด้านหลังพลาดแล้วโต้กลับเร็วมาครับโสรสสุนทรสิริไม่พลาดแล้วครับ ตรงกลางก็โดนประกบหาช่องจะเข้าด้านในมาพลาดได้โดนตัดได้โสรสโดนกระแทกจากด้านหลังแล้วเป็นนิโคลัส เอ้าด้านบนโดนหลุม2แล้วขวามาได้เปิดไปด้านหน้าเร็วการนัดเสมอใจขึ้นเลอัพลงไปครับ ยิงไกล3ไม่ลงครับชอปเปอร์เก็บได้ ชอปเปอร์โยกขึ้นมาด้านบนเร็วครับดึงจังหวะ ช้าไว้มาทางซ้ายมีช่องนิดนึงขึ้นเองโอ้โหจะเอาฟาวแต่ไม่ได้แต่คะแนนนับนะครับ เป็นตามเก็บได้หมุนกลับมาอีกทีหนึ่งดีมาด้านนอกจิตรพลโตเวโร นับหนึ่งแล้วครับลุยเข้ามาด้านในดีขึ้นมาด้านนอกพลาดนะครับโดนนราธิปตัดได้แต่จังหวะ2เข้ามือรูเบนมาให้ชอปเปอร์หันหลังเลอัพ ชอปเปอร์เก็บได้ครับแล้วหลุดขึ้นมาด้านบน spin มาทันหยอดมาด้านหลังแล้วรูเบน ดังลงไปครับ ออกมาทางซ้ายครับจิตรพลดึงจังหวะนิดนึงยังเล่นไม่ได้ครับรูเบน ทำฉากให้แล้วชอปเปอร์ยิง บอลลงไปในครับจิรัตค้างตัวปล่อยตรงนี้ไม่ได้ครับเก็บเรียวลงมาพีระเชษให้มาชอปเปอร์ด้านบนรูเบน
ด้าน
เรียบร้อยเลยครับ จิตรพลโยกหลบมาตรงกลางให้มาด้านหลังแล้วขึ้นสวยมากครับ แม่ จิตรพลโตเวโรจน์ครับวันนี้ไม่ยิงเยอะนะครับแต่แอสซิสต์ แม่ไม่ยอมให้ทิ้งครับตามมาเรื่อยๆแล้วเอาหลุดอีกแล้วครับรูเบน กระโดดหยอดปากห่วงแล้วครับ จิตรพลโตเวโรจน์ลุยเข้าไปด้านในหยอดมาตัวหลังเอาแอสซิสต์อย่างเดียวเลยครับวันนี้จิตรพลโตเวโรจน์ตัดได้รูเบนให้มาชอปเปอร์ หยุดยิงซะเลยเรียบร้อยครับโอ้โห ยิงใส่ด้วยครับเกมยังสนุกอยู่นะครับ โต้กันไปโต้กันมา ลงไปด้านนอกรูเบน3คะแนนโอ้โห เอาทุกอย่าง จิตรพลให้มาธวัชชัยโอ้โห เนียนกริบเลยครับการเล่น ให้มาที่ชอปเปอร์ เข้ามาตรงกลางออกซ้ายอีกทีลุยเข้ามาด้านไหนโอ้โห ไปถึงใต้แป้นเลยครับงานออกมาให้กับวีรกุลเปิดข้ามมาด้านบนพลาดโดนตัดได้โดยชอปเปอร์แล้ว1 2ย่นย่อยืดเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห ยกมาให้กับทางรูเบนคืนกลับมาชอปเปอร์3คะแนน นับหนึ่งแล้วครับชอปเปอร์จิต เอาเกมรับครับหลุดเฉย ให้มาด้านขวาครับชอปเปอร์สะบัดออกมาโซลดโล่งโล่ง3คะแนน โอ้โห ฟอร์มครับขึ้นออกมาให้กับการนัด
ไม่เล่น
สะบัดมาด้านในอ้าวหลุดอีกแล้วครับโอ้โห ส่องกล้องมองเข้าไปด้าน อาฟนาน ลุยอ้าวโดน steal ครับแล้วเป็นจิตรพลโตเวโรจน์หยุดและยิง3เลยลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหเล่นเพย์ใหญ่ครับ steal กด โมเมนตัมยัง สลับไปสลับมาครับยังไม่มีใครตั้งทรงได้ตอนนี้โสรถขึ้นกลับมาจิตรพลโตเวโรจน์ยิงได้เลี้ยงวนมาใหม่ครับ และเข้ามาตรงกลางอีกทีดีดออกมาขวานาราทิพย์บุญเสริมโอ้โห3คะแนนครับลูกที่2หลุดออกไปอีกครับ แบนวาโต้ขึ้นมาดึงจังหวะนิดนึงแล้วให้มาทางขวานาราทิพย์บุญเสริม 8-0 ครับ รันชุดนี้ อานัท เล่นไม่ได้คืนกลับมาให้จิตรพลให้มาที่อานัทใหม่ขึ้นขวาโอ้สวยงามครับ ระบบโอ้โห แล้วโต้กลับมาของแบนวาร์ดครับพีระเชษวางเองง่ายๆเลยครับโอ้ แผน ดึงลุยไปทางด้านขวาสมัยประตูกลางนาราทิพย์คืนออกมาด้านนอกจิตรพลโตเวโรจน์ จิตรพลโยกหลบมาสวยเอ้าหลุดมือครับแต่ว่ายังลองไม่ได้โสรถให้มาที่ช็อปเปอร์3คะแนนโอ้โหเครื่องมาติดเอาพลาดแต่ช็อปเปอร์ยังลองไม่ได้ลุยเข้ามาด้านในคลุกคลิกอยู่หันกลับมาลองดึงจังหวะให้นาราทิพย์ขึ้นได้ครับโอ้โห อัตพงศ์หยอดมาด้านในชนาทิพย์โดนตัดได้แล้วเป็นอานัทขวาบอลลงมาได้ถึงใต้ห่วงลูกนี้ปล่อยไปแต่ไม่ได้แต่ว่าบอลตกลงมาเข้ามือไทเลอร์ครับเอ้าเปิดบอลมาพลาด จิตรพลโตเวโร